เมื่อสี่สิบปีที่แล้ว แม่มากระโดดน้ำโขงฆ่าตัวตาย โชคดีที่มีคนมาช่วย
ทำไมแม่ทำอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
หลังจากที่แม่นำลูกไปไว้ที่พระธาตุพนม แม่ก็สำนึกผิด แม่กลับไปหาลูก แต่มีคนเอาลูกของแม่ไปแล้ว
มันไม่ใช่ความผิดของแม่หรอกนะจ๊ะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา
ฟ้ามืดแล้วเหรอลูก
จ้ะแม่ ฟ้ามืดแล้ว
ฟ้ามืดแล้ว ไม่เคยลืมเลยนะลูก เด็กตัวเล็กๆในอ้อมกอดของแม่ ลูกรู้ไหม วันที่ลูกเกิดมา ลูกของแม่ร้องไห้ไม่ยอมหยุด แม่บอกลูกยังไงลูกก็ไม่เงียบนะลูก แต่เวลาที่แม่จูบหน้าผากของลูก ลูกของแม่เงียบ ลูกของแม่ไม่ร้องไห้ ลูกของแม่ไม่โยเย
แม่
มืดแล้ว มืดแล้วใช่ไหมลูก แม่นอนลูกแม่ มืดแล้ว เกิดชาติหน้า เกิดชาติหน้า เกิด เกิด เกิดมาเป็นลูกของแม่อีกนะลูกนะ เกิดมาเป็นลูก ของแม่อีก
จ้าจ้าจ้าแม่
ความฮักที่เริ่มต้นจากการพลัดพราก
ให้เรนู
หรือความฮักที่ลงเอยด้วยการจาก
ได้อยู่กับคุณยาย เขาพลัดพรากจากกันมาสี่สิบกว่าปี ให้เขาได้ใช้เวลานี้
บ่แตกต่าง
ล่ำลากันนะ
ที่เฮายังฮักยังศรัทธา ถึงแม้ฟ้าดินสิแกล้งกันแยกเฮาให้ห่างกันไกล ความฮักสิพาให้พบกัน เก็บความฮักเอาไว้ให้เธอรออยู่ตรงนี้ เก็บความฮักเอาไว้อย่างดี ทุกคืนวัน เก็บเอาไว้ในอกข้างซ้ายอยู่ในหัวใจฉัน รอเธอกลับมาเท่านั้น จะให้เธอ คือดวงตะวันที่จากฟ้ายามแลง ยังกลับมาส่องแสงในเช้าของวันใหม่